ท้องกี่ทีก็แท้งหมดเลยนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่มักจะเจอในไตรมาสแรกอะค่ะ ก็เลยอยากจะปรึกษาคุณหมอว่าเอ้ยเราท้องได้นะ แต่ว่ามันหลุดหมดเลย มันแท้งบ่อยจังนะ มันเกิดจากสาเหตุอะไร มีวิธีการป้องกันได้ไหม และเรายังสามารถที่จะตั้งท้องตามธรรมชาติได้ไหม หรือว่าจะต้องก้าวไปสู่กระบวนการทำเด็กหลอดแก้วค่ะสวัสดีค่ะแม่แม่พบกับครูก้อยจาก Baby and Mom นะคะยินดีต้อนรับแม่แม่ทุกท่านเข้าสู่รายการครูก้อยพบแพทย์สำหรับครูก้อยพบแพทย์ในวันนี้นะคะ ครูก้อยยังคงนั่งอยู่กับคุณหมอคนสวยคนเก่งนะคะ แห่ง จี เอฟ ซี Clinic ค่ะแพทย์หญิงปรวรรณตั้งธรรมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญสาขาเวชศาสตร์เจริญพันธุ์หรือว่าหมอมิ้งค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คำถามในวันนี้เจอบ่อยมากๆเลยค่ะ บางคนเขามองว่าเขาไม่ได้มีปัญหามีบุตรยาก คือเขาสามารถที่จะตั้งครรภ์ตามธรรมชาติได้
อืม
แต่ว่าส่วนใหญ่ท้องกี่ทีก็แท้งหมดเลยนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่มักจะเจอในไตรมาสแรกอะค่ะ ก็เลยอยากจะปรึกษาคุณหมอว่าเอ้ยเราท้องได้นะ แต่ว่ามันหลุดหมดเลย มันแท้งบ่อยจังนะ มันเกิดจากสาเหตุอะไร มีวิธีการป้องกันได้ไหม และเรายังสามารถที่จะตั้งท้องตามธรรมชาติได้ไหม หรือว่าจะต้องก้าวไปสู่กระบวนการทำเด็กหลอดแก้วค่ะ
เขาเรียกแท้งซ้ำซากภาษาการแพทย์เนาะถ้าเกิดว่ามีการแท้งในช่วงสามเดือนแรกของการตั้งครรภ์ตั้งแต่สองครั้งขึ้นไปอะค่ะมันก็ต้องหาสาเหตุแหละเกิดแล้วเกิดอีกมันเกิดจากอะไรอะไรเงี้ยค่ะซึ่งหลักๆหมอก็จะชอบอธิบายคนไข้ว่าแยกเป็นสองพวกหลักๆเนาะอันแรกเลยก็คือจากแม่อีกอันก็คือจากลูกอ่าหรือจากตัวอ่อนจากลูกเนี่ยตอนเนี้ยในยุคปัจจุบันเนี่ยเราก็รู้จักเรื่องของเทคนิคกรรมวิธีการทำ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ICSI พร้อมกับตรวจโครโมโซมตัวอ่อนก่อนใส่กลับเนี่ยค่อนข้างจะเยอะแหละเพราะว่าลูกที่ไม่ไปต่อเด็กที่ทำให้แท้งเนี่ยก็คือเกิดจากเด็กที่โครโมโซมไม่สมบูรณ์ซะส่วนใหญ่อ่ะ
อืม ค่ะ
ซึ่งประมาณ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของการแท้งในช่วงสามเดือนแรกก็ก็เกิดจากตรงนี้แหละอ่ะก็เกิดจากตัวอ่อนที่ไม่สมบูรณ์นะคะก็เราตรวจโครโมโซมตัวอ่อนเราสามารถจะสกรีนความผิดปกติออกไปได้ค่อนข้างเยอะและถึงจะไม่
อืม ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามันก็อาจดีที่สุดและในปัจจุบันอ่ะนั้นหลายคนก็จะรู้จักการตรวจในส่วนนี้ค่อนข้างดีแล้วทีนี้ส่วนของตัวแม่หมอก็จะแยกเป็นเรื่องของโครโมโซมของแม่ที่ผิดปกติพ่อแม่ที่ผิดปกติหรืออีกอันนึงก็คือเป็นเรื่องของภาวะต้านตัวอ่อน
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืมค่ะ
อ่านะเรื่องของโครโมโซมพ่อแม่ที่ผิดปกติเนี่ยค่ะก็แน่นอนแหละบางคนก็จะคิดว่าเออลูกผิดปกติบ่อยๆแท้งบ่อยๆมันเกิดจากพ่อแม่ผิดปกติหรือเปล่านะอันเนี้ยจริงๆมันก็ตามทฤษฎีแล้วมันก็เป็นสาเหตุได้อยู่เหมือนกัน
อืม อาๆ ๆ ๆ ค่ะ
แต่ให้คิดในในแง่ความเป็นจริงว่าถ้าพ่อแม่มีโครโมโซมอะไรที่ผิดปกติในร่างกายเช่นอาจจะเบอร์สิบสามหายไปเสี้ยวนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่แม่หรือพ่อก็ยังโตขึ้นมาเป็นคนปกติได้ใช่เพราะฉะนั้นแปลว่าไอ้ที่หายไปเสี้ยวนึงของเขาอ่ะมันอาจจะไม่ได้เป็นส่วนที่มีนัยสำคัญ
ค่ะ อืม อืม ปกตินะ อืม
ที่จะมาทำให้เกิดความผิดปกติหรือแท้งได้
อืม
อ่านั้นการตรวจในพ่อแม่เนี่ยอาจจะทำได้แค่หาสาเหตุแต่สุดท้ายแล้วเราก็ไปตรวจในลูกอยู่ดี
อืม ค่ะ
อ่าแล้วก็การตรวจสมมติถ้าเจออันที่พ่อแม่เขาผิดปกติก็ไม่ได้หมายความว่าตัวนั้นจะทำให้แท้งเสมอไป
อืม อืม
อ่าในปัจจุบันก็คือการตรวจโครโมโซมพ่อแม่ก็เลยเหมือนลดทอนความสำคัญลงไปบางคนอาจจะตรวจหรือไม่ตรวจก็ได้ตรวจก็โอเคแหละรู้รู้ว่าสบายใจว่าเออพ่อแม่มีอะไรผิดปกติไหมอะไรเงี้ยแต่อาจจะไม่ได้ช่วยในการเปลี่ยนแปลงกระบวนการรักษาสักเท่าไหร่อีกอันนึงในกลุ่มของของภาวะต้านตัวอ่อน
ค่ะ
อ่าหรือก็ก็เรียกว่าแพ้แพ้ภูมิตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะคล้ายๆกับว่าร่างกายเนี่ยจะ
อืม
detect ว่าตัวอ่อนที่เกิดขึ้นหรือมาฝังขึ้นนะเป็นสิ่งแปลกปลอมงั้นพอเขาโตได้สักระยะหนึ่งก็จะ
อืม ค่ะ
reject ออก reject ออกอ่าก็จะเกิดการแท้งแล้วแท้งอีกอะไรเงี้ยค่ะก็จะเกิดได้ในพวกกลุ่มที่เป็นภาวะแพ้ภูมิตัวเองอย่างเช่นเอส
อืม อืม
แอล อีอ่าหรือโรคพุ่มพวงเนาะที่เรารู้จักกัน
ค่ะ อืม ๆ ๆ
อาจจะเป็นเรื่องของภาวะไทรอยด์ที่ผิดปกติเพราะว่าโรคไทรอยด์ผิดปกติเนี่ยอาจจะเป็นไทรอยด์สูงต่ำไทรอยด์เป็นพิษธรรมดาก็ได้หรืออาจจะเกิดจากภูมิร่างกายผิดปกติเองก็ได้ก็เกิดภาวะไทรอยด์ผิดปกติและต้านตัวอ่อนได้เหมือนกันแล้วก็อันสุดท้ายเลยที่เจอบ่อยสุดก็คือโรค
อืม อืม
เอ พี เอส หรือ Antiphospholipid Syndrome
อืม ค่ะ
โรคนี้มันจะทำให้เส้นเลือดฝอยเล็กๆน้อยๆเนี่ยมีความแข็งตัวมีการแข็งตัวที่ผิดปกติและสมมติว่าตัวอ่อนฝังไปได้โตไปสักระยะหนึ่งเริ่มต้องการอาหารออกซิเจนเลือดไปเลี้ยงเยอะขึ้นแล้วไม่ได้เพราะว่าเส้นเลือดมันอุดตัน
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ส่งอะไรแม่ส่งอะไรไปให้ไม่ได้เลยอะไรเงี้ยค่ะเขาก็เหมือนขาดอาหารขาดอากาศตายอ่าก็ก็จะเกิดภาวะพวกนี้วิธีการตรวจมันก็คือเจาะเลือดแหละธรรมดาเลยอ่ามันก็จะมีวิธีว่าเออคนนี้เป็น
อืม ค่ะ อืม
เอส แอล อี ไหมคนนี้เป็นไทรอยด์ไหมเป็นเป็น เอ พีเอส
อืม
ไหมก็คือจะมีการเจาะเลือดแบบก็หลายตัวแบบร่วมสิบตัวแหละเพื่อใช้ในการวินิจฉัย
อืม ค่ะ โอเค ถ้างั้นเราสรุปได้ว่าถ้าสมมติว่าเราตั้งครรภ์ได้เราท้องได้เนี่ยก็แสดงว่าไข่เราก็ยังดีอยู่ใช่ไหมคะ
อืม
มีการตกได้ตามปกตินะคะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็สเปิร์มฝ่ายชายก็ยังถือว่าวิ่งได้อยู่จำนวนได้อยู่ที่จะมาสามารถมีการปฏิสนธิได้ แต่ว่าพอสุดท้ายเนี่ยพ่อเข้าฝังได้แค่ไม่ไม่ถึง
ใช
สาม เดือน ก็จะเกิดการแท้งไป
อืม
โดยส่วนใหญ่มักจะมาจากความผิดปกติของโครโมโซมในตัวอ่อนเอง ซึ่งความผิดปกติของโครโมโซมในตัวอ่อนเองมันก็อาจจะมาจากเซลล์ไข่ตั้งแต่แรก
ใช่ค่ะ
หรือว่ากระบวนการแบ่งเซลล์ตอนปฏิสนธิก็ได้พอมันมีความผิดปกติทางโครโมโซมเนี่ยร่างกายมันก็จะขับทิ้ง ร่างกายจับรู้อะค่ะ detect รู้ว่าเป็นสิ่งที่ผิดปกติ ไม่ควรที่จะกำเนิดต่อไป ก็จะเกิดการ natural selection เลยขับทิ้งออกเลย ก็เป็นการแท้งในไตรมาสแรก คราวนี้เกิดจากตัวแม่เนี่ยเราเราเราต้องมาหาสาเหตุว่าถ้ามันเกิดจากตัวแม่ที่หมอบอกว่ามันอาจจะมาจากโครโมโซมของพ่อแม่ที่มีความผิดปกติ ซึ่งอันนี้ครูก็ถามนิดนึง คนส่วนใหญ่เนี่ยที่เริ่มจะมาหาว่าเฮ้ยฉันผิดปกติหรือเปล่า สามีฉันมีโครโมโซมผิดปกติหรือเปล่าเนี่ยส่วนใหญ่มันต้องแบบซ้ำๆเลยแหละ มันต้องแบบว่าหลายครั้งมากมันถึงจะเริ่มใช่ไหมหมอว่าเฮ้ยฉันมีความผิดปกติหรือเปล่า ต่อให้เราตรวจจริงๆอะเราก็ไปแก้ไขมันไม่ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ตรวจเพื่อรู้
เราควรปล่อยท้องธรรมชาติอีกไหมคะ
ถ้าในความเห็นหมอนะเพราะว่าฉันแทงซ้ำซากมาแต่เป็นท้องธรรมชาติก็จริงแต่เพราะว่าตัวอ่อนน่าจะผิดปกตินะถึงจะเกิดภาวะแท้งจะเลือกยังไงก็ต้องใช้เทคนิคการทำ
อืม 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 ค่ะ
ICSI กับตรวจโครโมโซมนี่แหละ
เนาะ แสดงว่าถ้าเขาซ้ำซากโอเคสองครั้งสามครั้งและประกอบกับดูแล้วอายุของผู้หญิงเริ่มที่จะมากขึ้นเรื่อยๆแล้วสามสิบห้านำมาแล้วใกล้ สามามสิบแปด สามสิบเก้า ก็แนะนำเป็น ICSI ใช่ไหมคะ เพื่อคัด
ใช่ใช่
เพื่อคัดโครโมโซมตัวอ่อนให้ให้ผ่านก่อนแล้วก็ค่อยย้ายกลับฝัง
ค่ะ
แต่ถ้าปัญหามันไม่ได้มาจากโครโมโซมสมมติว่าได้โครโมโซมแล้วแต่ปัญหามันมาอยู่ที่ตัวแม่เหมือนที่คุณหมอบอกเช่น
อืม
มีภาวะต้านตัวอ่อน
อืม
มีภาวะภูมิไทรอยด์มีภาวะภูมิคุ้มกันทำลายตัวเอง
อืม
หรือว่าภาวะแอนตี้ฟอสโฟลิปิดพวกนี้พอมันแท้งหลายครั้งเนี่ยคุณหมอตรวจให้เลยไหมคะ หรือว่าต้องแท้งกี่ครั้งถึงจะตรวจให้อย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆ ถ้าเอาตามทฤษฎีการแพทย์เลยนะคำว่าแท้งซ้ำซากหรือ habitual abortion นะคะเขาให้
อืม
สามครั้งด้วยกัน
สามครั้ง
แต่ว่าเวลาเราจะวินิจฉัย เอ พี เอส เนี่ยมันใช้แค่ สองครั้ง
อื
บวกกับผลเลือด
ม ค่ะ
แล้วเดี๋ยวนี้คือแม่ๆที่เขาอยากมีลูกเนาะเขาก็จะ
อืม
concern เยอะอันสองครั้งเนี่ยมันก็คือสุดสุดทนของเขาแล้ว
มันก็เยอะสุดจะทนแล้วนะหมอบางคนก็สุดจะทนแล้วนะ
ใช่ ใช่ใช่ถ้าปกติเราก็สบายใจว่าร่างกายเราไม่ได้เป็นอะไรอ่ะแต่ถ้ามันผิดปกติเราก็จะได้แก้ไขอ่ะส่งไปอายุรกรรมก่อนต้องทำอะไรบ้างมียารักษาก่อนไหมหรือว่าท้องเราค่อยมาฉีดยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะได้วางแผนถูก
ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ ในบรรดาของปัญหาที่เกิดจากฝั่งคุณแม่นะคะ ถ้าไม่นับในเรื่องของมดลูกนะคะ เช่นแบบมดลูกมีปัญหาอะไรเงี้ย ถ้านับกันในเรื่องแค่ว่าต้าน การต้านตัวอ่อนเนี่ย จะเป็น เอส แอล อี นะคะ จะเป็นไทรอยด์หรือว่าจะเป็นแอนตี้ฟอสโฟลิปิด อันนี้คุณหมอเจออันไหนมากที่สุดคะที่ฝังติดแต่ว่าแท้งเนี่ยค่ะ
ถ้าถามว่าอะไรเป็นสาเหตุที่เยอะที่สุดจะเป็น เอ พี เอสอ่า
แล้ว เอ พีเอส เนี่ยมันมีสาเหตุไหมคะ
ไม่มีอยู่ดีๆมันก็เกิดเองได้คือโรคแพ้ภูมิตัวเองแทบจะทุกอันเลยอะค่ะมันก็เกิดเองได้เราไม่ได้แบบเฮ้ยเรากินอาหารไม่ดีเราพักผ่อนไม่พอเรากินเหล้าสูบบุหรี่อะไรอย่างเงี้ยเราทำให้เกิดไม่
อืม อืม อืม
อ่าแต่ถ้าเราเป็นแล้วเราดูแลตัวเองไม่ดีมันจะ aggravate หมายถึงว่าทำให้โรคมันแย่ลงมากกว่า
อืม ก็คือยังหาสาเหตุที่แท้จริงของมันไม่ได้ใช่ไหมคะแต่ว่าเมื่อเราเป็นแล้วถ้าเรายังมีพฤติกรรมที่ไม่ดีร่วมด้วยมันก็จะยิ่งเป็นหนักก็จะยิ่งต้านหนักแสดงว่าถ้าเราไปเจอภาวะพวกนี้พอเราตรวจเจอด้วยผลเลือดเนี่ยเราก็ต้องหนึ่งรับยาเหรอคะถ้าเป็นแอนตี้ฟอสโฟสองก็ต้องต้องกลับมาดูแลตัวเองก่อนให้มันดีก่อนเหรอคะก่อนที่จะใส่
อืม ใช่ค่ะใช่ อืม อืมอืม ใช่ใช่ค่ะ อืม ใช่ ส่วนใหญ่แล้วนะคะถ้าวินิจฉัยจริงจังหมอส่งปรึกษาอายุรกรรมก่อนเลยเพราะว่าเขาจะเป็นคนวินิจฉัยว่าความรุนแรงของโรคหรือกระบวนการรักษาจะเป็นยังไงถ้าไม่ได้รุนแรงมากส่วนใหญ่ที่เจอนะคะเขาก็จะให้ยาฉีดเพื่อต้านเลือดแข็งตัวเอาว่าเขาจะสตาร์ทเมื่อรู้วินิจฉัยว่าตั้งครรภ์อ่าก็คือเหมือนพอเราย้ายตัวอ่อนปั๊บ
อายุรแพทย์ค่ะ อืม ค่ะ เลือด ค่ะอืม อืมอืม
เอช ซี จี ขึ้นอ่ะสตาร์ทเลยฉีดยาเลยหรือบางคนกลัวจัดแล้วก็อยากจะให้มีช่วงของการปรับตัวการเปลี่ยนผ่านอะไรเงี้ยก็เริ่มฉีดตั้งแต่ช่วงเตรียมผนังเลยก็ได้เหมือนกันแต่เคยเจอเคสที่ที่เป็นค่อนข้างเยอะท้องเองแล้วแท้งมาได้คือสามครั้งเต็มๆเข้าตำราเป๊ะแล้วก็เขาก็เริ่มแบบคอนกังวลตัวเองมากแต่คนนี้เขาไปวินิจฉัย
อืม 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 ค่ะ อืม ค่ะ
เอ พี เอส มาจากหมออายุรกรรมก่อนแล้วก่อนที่จะมาเจอเราแล้วก็เป็นเยอะจนคุณหมอก็ต้องให้ยา
อืม
control เอ พี เอสด้วยยากินมาก่อนละจน
อืมอืม
stable แล้วก็ส่งมาเพื่อเรื่องนี้เลยส่งมาทำ ICSI ใช่แล้วก็คือเตรียมยาฉีดยาอะไรมาให้เรียบร้อยอ่าเพราะฉะนั้นก็คือพอท้องปั๊บยากิน
ค่ะ เพื่อมีรักษามีบุตรยาก อืม
control อยู่แล้วท้องปั๊บก็ปักพุงเลยฉีดเลยฉีดเลยอะไรเงี้ยซึ่งก็คนนี้ได้ลูกจากการทำ
อืม
ICSI พร้อมกับตรวจโครโมโซมตัวอ่อนก่อนใส่กลับเพราะว่าคือเราบอกไม่ได้หรอกว่า
อืม
เอ พี เอส อย่างเดียวที่ทำให้เขาไม่ท้อง
อืม ใช
คือ่ตัวอ่อนเองก็อาจจะไม่สมบูรณ์ด้วยเพราะฉะนั้นก็คือเพิ่มโอกาสให้ได้มากที่สุดแม่ก็รักษาลูกก็ต้องเลือกเพื่อให้เขาท้องได้
อืม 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 โอเคค่ะ
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าหลุดง่าย ถ้าเราโฟกัสในช่วงไตรมาสแรกนะคะ เราไม่ได้พูดถึงหลุดตอนไตรมาสที่สองนะ ถ้าไตรมาสที่สองมันอาจจะเป็นสาเหตุอื่นๆได้ด้วยถูกไหมคะหมอ
ใช่ใช่ใช่ค่ะใช่
อาจจะเป็นพวกปากมดลูกไม่แข็งแรงอะไรพวกนี้อ่ะตอนนี้ครูก้อยจะพูดแค่ว่าไม่เคยถึงเดือนที่สามแล้วก็ท้องแล้วก็หลุดนะคะ
อืม
จากที่ฟังข้อมูลของคุณหมอครูก้อยสรุปให้ให้ตามนี้นะคะ ก็คือถ้าเราตั้งครรภ์เองได้นะคะ ก็แสดงว่าสามีเราไม่ได้เป็นหมันละกันนะคะ ปัญหาก็ไม่ได้อยู่ตรงจุดนั้นนะคะ แต่ว่าปัญหาอาจจะอยู่ที่โครโมโซมของตัวอ่อนที่มีความผิดปกติ อันนี้ส่วนใหญ่ แล้วก็ปัญหาที่สองก็คือปัญหาของปัญหาสุขภาพ หรือปัญหาโรคแทรกซ้อนต่างๆ ที่มาจากคุณแม่เอง ดังนั้นเราก็ต้องเพิ่มโอกาสในการที่ให้เราตั้งครรภ์ได้ ถ้าเราอยากคัดกรองว่าตัวอ่อนของเรามีความปกติทางโครโมโซมหรือไม่เป็นสาเหตุนี้ใช่ไหมที่ทำให้เราเกิดการแท้งซ้ำๆ ถ้าเราอยากจะตัดจบปัญหาโดยความกังวลสงสัยว่าใช่ไหมตัวอ่อนฉันผิดปกติใช่ไหมฉันเลยแท้งซ้ำๆอยากตัดจบตรงนี้เราก็ต้องเข้าสู่กระบวนการทำเด็กหลอดแก้วหรือทำ ICSI โดยใช้กระบวนการคัดโครโมโซมตัวอ่อนก่อนเราก็จะได้สบายใจไปเปราะหนึ่งว่าโอเคตัวอ่อนที่เรามีอยู่นั้นเป็นตัวอ่อนที่โครโมโซมปกติแล้วนะต่อให้ปกติแล้วนะก็แค่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะก็อาจจะมีความผิดปกติแฝงอยู่ได้เหมือนกันแต่ว่ามันสูงแล้วค่ะสองถ้ามันมาจากตัวแม่เราก็ต้องมาพิจารณาว่าตัวแม่มีปัญหาอะไรบ้างที่ทำให้ตัวอ่อนก็ฝังตัวไม่ได้อันนี้พูดถึงปัญหาแทรกซ้อนไม่ได้นับว่ามดลูกไม่พร้อมผนังมดลูกบางหรือว่ามดลูกไม่ไม่สมบูรณ์อะไรมันคือไม่นับนะคะนับเป็นปัญหาแทรกซ้อนคุณหมอบอกว่าส่วนใหญ่ก็จะเจอในภาวะของการต้านตัวอ่อนนะอาจจะมาจากไทรอยด์นะคะอาจจะมาจากร่างกายอักเสบนะคะอาจจะมาจากในเรื่องของแอนติฟอสโฟลิปิดหรือว่าลิ่มเลือดแข็งตัวซึ่งกลุ่มอาการพวกนี้เราสามารถตรวจได้อายุรแพทย์ตรวจได้และทำการรักษาควบคุมอาการก่อนที่จะย้ายตัวอ่อนที่คัดโครโมโซมผ่านเนี่ยได้นะคะแต่สำหรับคนที่อยากจะท้องธรรมชาติคุณหมอมีอะไรอยากจะบอกไหมคะยังดื้ออยู่ <laughs> ยังอยากท้องธรรมชาติอยู่ผ่านไปสามครั้งแล้วอย่างเงี้ยมีนะมีเยอะด้วยแบบนี้ค่ะอืม
อ่า คือคนที่ท้องอยากท้องธรรมชาติหลังจากที่แท้งมาแล้วหลายทีเนี่ยส่วนหนึ่งอ่ะคิดว่ามดลูกเขายังดีแหละเขาเลยท้องได้เขาเรียกว่าอายุมันไม่รอเรานะอ่าเวลามันไม่รออ่ายิ่งถ้าเราใกล้เลขสามสิบห้าเข้าไปทุกทีอ่ะประวัติแท้งเดิมก็เป็นทุนของความยากอยู่แล้วและยิ่งถ้าเราบวกเรื่องของอายุไปอีกอย่างเงี้ยค่ะกว่าเราจะมาเข้าสู่กระบวนการให้แพทย์ช่วยมันอาจจะเริ่มสายไปละไข่ก็แย่ลงอะไรลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าแบบโอเคแหละเราก็ดู
อืม อืม ค่ะ อืม อืม
timing ของเราด้วยเนาะว่าให้เหมาะสมว่าโอเคยังควรจะปล่อยธรรมชาติอยู่ไหมหรือว่าเฮ้ยควรเข้าพบแพทย์แล้วนะอะไรเงี้ยเพราะส่วนหนึ่งอะค่ะของการที่คนไข้ส่วนใหญ่ที่แท้งบ่อยๆก็ตามตรงเนาะมักจะเกินสามสิบห้าถึงเจอว่าแท้งแท้งแต่ถ้าน้อยกว่าสามสิบห้าแล้วยังแท้งบ่อยให้คำนึงเลยว่าคุณภาพไข่เราหรือโครโมโซมไข่เราอะเฮ้ยมันไม่ได้ดีไปตามอายุนะเพราะถ้าอายุน้อยกว่าสามสิบห้า
อืม อืม ค่ะ ค่ะ อืม อืม
คนจะท้องเองได้ง่ายๆไม่เกิดเรื่องแท้งหรือเรื่องอะไรอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆเราอายุน้อยแต่คุณภาพไข่เราอาจจะไม่ได้ดีตามอายุก็ได้
อืมอืม มันอืม โอเค เพราะฉะนั้นสิ่งสิ่งที่อยากจะฝากก็คือว่าการที่จะตัดสินใจว่าเราจะท้องธรรมชาติไหมเราอาจจะต้องมี limit ใช่ไหมคะหมอว่าเอ๊ะเราอาจจะแบบเออสามครั้งพอนะหรืออายุไม่เกิน
ใช่ใช่
สามสิบห้า พอนะถ้าเกิน สามสิบห้าไปแล้วอ่ะฉันก็ขอเพิ่มโอกาสในการทำ
อืม
ICSI แล้วล่ะครูก็อยากจะมองให้แม่ๆมองว่าเออเราควรตั้ง limit ของเราเอาไว้อะค่ะว่าเราจะจบที่ท้องธรรมชาติที่อายุเท่าไหร่หรือว่าผ่านความล้มเหลวมากี่ครั้งผ่านไปเรื่อยๆก็เหมือนที่คุณหมอบอกบางทีพอเรื่อยๆไปสุดท้ายเนี่ยอายุมันใกล้เลขสี่แล้วเพิ่งจะเข้าสู่กระบวนการทำเด็กหลอดแก้วโอ้โหจังหวะนั้นเนี่ยทั้งเรื่องฮอร์โมนเอสโตรเจนทั้งในเรื่องการกระตุ้นไข่ทั้งในเรื่องคุณภาพไข่ทั้งในเรื่องของโครโมโซมตัวอ่อนคือมันก็ประดังประดาไปเรื่อยๆนะคะแต่สำหรับบางคนเนี่ยพอเขาไปตรวจเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้มีปัญหา antiphospho ไม่ได้มีปัญหาต้านตัวอ่อนเพื่อไปตรวจค่าเลือดทุกอย่างมาดีหมดให้เราต้องสมมุติว่าโอเคถ้ามันไม่ได้มีปัญหาที่เราก็แสดงว่ามันมีปัญหาที่ตัวอ่อนก็เหมือนที่คุณหมอบอกว่าอายุบางทียังน้อยจริงๆแต่สุดท้ายตัวอ่อนมีความผิดปกติสิ่งที่เราจะต้องเอะใจแล้วก็คือขนาดอายุไม่ถึงสามสิบห้ายังมีความผิดปกติของโครโมโซมเลยนะทั้งๆที่จริงสถิติเนี่ยมันควรจะแบบไม่ผิดปกติมากแต่เธอยังผิดปกติมากเลยแสดงว่าเธออายุสามสิบห้าหรืออายุสี่สิบมันจะหนักกว่านี้นะมันก็ต้องมีความรีบร้อนและไม่ใช่ชิลนะดังนั้นบางคนชิลแต่สำหรับครูก้อยครูก้อยมองว่าเฮ้ยสัญญาณที่เราเจอว่าท้องได้แล้วหลุดง่ายเนี่ยเป็นตัวที่จะบอกเราว่าเราชิลไม่ได้แล้วเราต้องทำอะไรสักอย่างให้มันยังอยู่ในการเจริญพันธุ์ของเรานะคะสำหรับวันนี้ครูก้อยขอขอบคุณข้อมูลความรู้นะคะวันนี้ได้หลายประเด็นมากๆจากคุณหมอนะคะขอขอบคุณคุณหมอมิ้งมากๆค่ะขอบคุณค่ะคุณหมอ
อืม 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 ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แล้วพบกับรายการครูก้อยพบแพทย์ได้ใหม่นะคะสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ